เบิร์ดสักลายลูกค้าแหกขี้ตามาแต่เช้าเลยเมื่อวานนี้ก็มารอบนึงนอนรีสอร์ทแถวบ้านกูไงนี่เพิ่งเปิดใหม่ซิงๆร้อนๆเมื่อวานก่อนไปบ้านกูโปรโมทสดิบดีใครมาสักกับมึงมานอนบ้านกูได้เบิร์ดวันนี้ลูกค้ามานอนแต่ห้องยังไม่เสร็จดีเลยได้นอนฟรีไประหว่างรอยาชาเบิร์ดตัดผมชายตัดไปหนึ่งคนเสร็จต่อเลยคนที่สองไอ้หมอนี่ลูกครึ่งเนี่ยพ่อเป็นแขกแม่เป็นเจ้าของบ้าน สั่งของมาจากต๊อกต๊อกชั้นวางของต่อเสร็จเรียบร้อยมีล้อด้วยเบิร์ดตัดผมชายมาอีกแล้วลูกค้ากูวันนี้ยุ่งๆหน่อยชิบหายโรงเรียนจะเปิดพรุ่งนี้แล้ววันจันทร์คนต่อไปตัดกันต่อเลยแบบต่อเนื่องอันนี้คนโตตามมาติดๆอีกหนึ่งคนเสร็จเรียบร้อยเบิร์ดกินข้าวข้าวเช้าวันนี้ไข่ต้มอ้ำไปหนึ่งคำกระเจี๊ยบจุ่มน้ำพริกหน่อย เขาว่าของดีตามไปติดๆอีกหนึ่งคำก็กินกันไปเพลินๆลูกค้าก็ซื้อของฝากมาให้จัดหมูปิ้งเป็นหนึ่งไม้ อย่างเหนียวรู้เลยว่าบ้านใครตามด้วยข้าวอีกหนึ่งคำตามด้วยของฝากอีกหนึ่งคำร้านเดียวกับหมูปิ้งกันเนี่ยข้าวโพดอ่อนนี่ก็สุดยอดตามด้วยนมครกเลยเมื่อวานก่อนกูกินนมครกแล้วบอกมีผักชีอยู่บนนมครกไอ้เหี้ยกูพูดผิด กูก็รู้อยู่เป็นต้นหอมแต่ปากมันลั่นไปเองอันนี้นมครกแถวบ้านกูลูกค้าซื้อให้เหมือนเดิม กินเสร็จแล้วก็ลงมือสักกันเลยยาชาได้ที่แล้วเบอร์สักลายตะกี้1 ชั่วโมงทำไปตั้งหลายอย่างอันนี้เป็นงานเก่าของลูกค้าก่อนที่กูจะสักเป็นงานแก้สักทับกูนี่เป็นช่างที่3แล้วมั้งเสร็จออกมาก็เป็นแบบนี้แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์เนี่ยต้องมาต่อก็ต้องมาเก็บเส้นสีดำให้ตัวมันชัดขึ้นแล้วก็เก็บแสงเงาเส้นสีขาวทั้งหน่อยลูกค้าก็โอเคเดี๋ยวรอบหน้าเจอกันใหม่จ่ายตังค์เก็บของไปเที่ยวกันต่อว่างั้นน้ำตกวังกะเหลืองอยากมานานแล้วลูกค้าบอกวันนี้ลูกค้าก็พาลูกสาวมาเล่นน้ำกันชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวเชียวที่อยากจะบอกน้ำตกวังกะเหลืองมันก็ดีก็สวยนะเนี่ยแต่เสียอย่างเดียวไม่ให้เอาของกินลงไปกินข้างล่างอยู่เนี่ยปกติที่น้ำตกเนี่ยน้ำใสเลยนะเห็นตัวปลาเลยแต่ช่วงนี้ฝนตกบ่อยน้ำเลยออกขุ่นๆแดงๆหน่อยอยู่ใกล้บ้านกูแค่10 กว่าโลอะมาอีกแล้วชายฉกรรจ์ลูกค้ากูมาตัดผมมาทีเดียว5คนเป็นแก๊งรถเกี่ยวรถสีข้าวโพดมีกัน12คันนะเศรษฐีดูไบชัดๆเกี่ยวข้าวโพดอยู่แถวบ่อคู่วันนี้แวะมาตัดผมมาอีกแล้วลูกค้ากูวันนี้แม่งโคตรวุ่นวายอ่ะลูกค้าเก่ามาลงสีหายาชาไปก่อนเลยระหว่างรอยาชาตัดผมกันต่อก็ตัดผมไปได้ 2-3 คนยาชาได้ที่ก็ลงมือสักกันเลยไอ้หมอนี่ก็ไม่เบานะพี่ผมอยากได้สีอันเนี้ยมันก็เดินไปส่องกระจกพี่ผมอยากได้สีอันเนี้ยมันก็เดินไปส่องกระจก <laughs> ใจคอมังกรมึงใจครบ12สีเลยใช่ไหมเนี่ยมึงดูเรียกมังกรสีแดงหาที่ไหนได้เวลาหมดเสร็จออกมาก็เป็นแบบนี้เช็ดๆถูๆกันหน่อยระหว่างสักไอเนี่ยลูกค้าก็มาตัดผมกันเต็มเลยนะแต่กูก็นัดบอกให้มา5 โมงเย็นลูกค้าก็ถูกใจโอนตังกลับบ้านกูก็ตัดผมกันต่อก็อย่างที่บอกพรุ่งนี้จะเปิดเทอมแล้ววันจันทร์ที่3วันศุกร์วันเสาร์ก็ไม่มีใครมาตัดแน่ใจคอจะตัดวันอาทิตย์แล้วแม่งก็มาพอกันหมดเลยพรุ่งนี้จะเปิดเทอมแล้วแล้วเด็กหมู่บ้านกูก็เยอะนะมาตัดผมที่ร้านกูหมดเนี่ยแล้วหมู่บ้านข้างๆก็มา 2-3 หมู่เลย <laughs> ผูกขาดหมดอะกูอะมีอยู่ร้านเดียวก็กูตัดผมราคาถูกสักขนาดนี้ถูกๆถูกๆก็ไป เด็กน้อยพวกนี้หัวละ20 บาทวันนี้ตังค่าตัดผมที่กูได้วันนี้ประมาณ 1,200 ถึง 1,300 นี่เนี่ยมึงว่าเยอะไหมไม่ใช่เงินนะลูกค้ากูอะที่ผายหัวละ20 บาทกว่าจะได้ 1,300 <laughs> คนโตมีไม่กี่คนอะเขี้ยโคตรเหนื่อยโคตรเมื่อยขาเลยเบิร์ดเหนื่อย